วันนี้ฮะผมมารีวิวเคสตระกูล หกพันห้าร้อย Series ของแบรนด์ Corsair นะครับ จุดเด่นหลักๆของตระกูลนี้เลยนะครับ ก็คือมีหลายอย่างมากนะครับ มันมีรุ่นย่อยที่เยอะพอสมควร และมี accessory ที่เอาไว้ปรับแต่งดีไซน์อะไรต่างๆ เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ตัวนี้มี base model อยู่ สอง รุ่น แล้วก็มีรุ่นย่อยอื่นๆ ที่แบบให้เรา customize เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ base model จะมีก็คือ หกพันห้าร้อย ดี Airflow และก็ หกพันห้าร้อย X นะครับ ตัวที่ผมได้มาเป็น หกพันห้าร้อย ดี Airflow นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือ Airflow นะครับ รุ่น Airflow คุณจะได้ฝาหน้าเป็นตะแกรงมานะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาตัว X เนี่ย คุณจะได้ฝาหน้าและฝาข้างที่เป็น Tempered Glass นะครับ พูดง่ายๆ เป็นเคสทรงตู้ปลาตามยุคสมัย แต่ถ้าคุณไม่ชอบแบบว่าเคสทรงตู้ปลา เพราะว่า concern เรื่องความแข็งแรง แล้ว concern ว่า Airflow อาจจะไม่ได้แบบว่าดีเท่าไหร่ ก็จะเป็นตัว Airflow ตัวนี้จะได้ Airflow ที่ดีกว่า การดูดอากาศที่ดีกว่านะครับ พวกออปชันย่อยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น อาร์ จี บี ซึ่งคุณก็เพิ่มตังไปแล้วคุณจะได้พัดลมตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นพัดลม iCUE Link อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี Starter Kit ก็คือจะมีพัดลมมาให้ สาม ตัวแล้วกล่อง controller มา หนึ่ง ตัวนะครับ ใช้โปรแกรม iCUE ของซอฟต์แวร์ค่ายนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบไม่อยากจะได้ซื้อเพิ่มไปใช้พัดลมตัวเองเนี่ยไม่เป็นไร Base Model ราคาประมาณ หกพัน ถึง หกพัน กลางๆ แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยราคาของเมืองนอกนะเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรมีอยู่สีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Airflow หรือว่าเป็นตัว X เฉยๆ อันนี้ก็ราคาเท่ากัน เมืองไทยก็น่าจะขึ้นอยู่กับร้านมากกว่านะ ในส่วนของออปชันอื่นๆนะครับ มันก็จะมีชุด Elite เป็น Customizable Kit นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนในตรงนี้แผงในแผงตรงนี้ให้เป็นแบบ bamboo เป็นไม้เทียก หรือว่าเป็น texture ไม้อื่นๆ เป็นสีอื่นๆ ก็สามารถทำได้นะคุณเห็นบนหน้าเว็บของเขานะครับ มันก็มีการให้คุณเลือกแต่ว่าคุณก็ต้องซื้อแยกมานะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเคสตัวนี้มันแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่กลุ่มราคาเริ่มต้นประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันในการ customize ที่เพิ่มเติมเข้ามา ก็จะเป็นเคสในกลุ่มของระดับบน แล้วคนที่ต้องการจะแบบว่าให้คอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยมันดู unique และมันดูสุดดูหรู ดูแพงมากกว่าเคสทั่วไปจริงๆ เพราะว่าตัวนี้มันปรับแต่งได้เยอะนะครับทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวว่ากัน ในเรื่อง Dimension ของตัวเคสนะครับต้องบอกตรงนะครับว่าเคสตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่กว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับแต่ถ้าคุณถามว่านี่มัน Mid Tower Full Tower หรืออะไรนะครับข้ามไปได้เลยนะครับ เพราะว่ายุคนี้เขาเลิกนับอย่างนั้นกันแล้วนะครับ ในเว็บ Corsair เองก็ไม่ได้ระบุอะไรมาเน้นมาเหมือนกันนะครับ ว่าเป็น Tower แบบไหนนะครับ แต่ว่า Dimension เนี่ยต้องพูดนิดนึงนะครับ ความสูงตัวเคสอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ความลึกนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วความกว้างที่ สามร้อยยี่สิบแปด โดยรวมนะครับผมว่ามันก็เป็น อยู่ในความสูงของ Mid Tower แล้วก็อาจจะสูง Mid Tower เล็กน้อย แต่ว่าความกว้างเนี่ยมันออกมาอีกหนึ่ง chamber เลย เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะแบบเออมัน tower อะไรก็ไม่ต้องคิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่อง expansion slot ด้านหลังนะครับ สีของตัวเคสนะครับ สีขาวตัวนี้ผมว่าเป็นการทำสีขาวที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าหนามากนะครับ ไม่ใช่สีเรียบร้อยเหมือนเป็นทรงคล้ายๆ powder coat มาเวลาคุณจับก็จะรู้สึกว่ามันดูแข็งแรงแล้วเป็น industrial โอ้โหเจ็บมือ นี่นี่นี่โลหะทั้งหมดนะครับที่คุณเห็นเนี่ยเหล็ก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 เลยนะครับ มีตรงนี้ครับอาจจะเป็นเหล็กที่บางกว่าส่วนอื่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มันเป็น dust filter นะก็เลยไม่ต้องซีเรียสมาก แต่ว่าโครงสร้างของของเคสเนี่ยคือมันมันแข็งมากนะครับ แล้วก็อาจจะให้ความรู้สึกเป็นแบบ monolithic เหมือนกันนะ เวลาถ้าคุณถอยมาไกลเออเคสตัวนี้มันดูแบบเป็นแท่งๆ ดูเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ มีเหลี่ยมสันเป็นมุมอะไรต่างๆ ที่ดูค่อนข้างแบบทันสมัยอะครับ ประมาณว่าถ้าคุณอยากได้บ้านที่เป็นในโซนแบบแนวมินิมอลแล้วก็ modern เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับชัดเจนตอบโจทย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี branding แบบตะโกนอะไรมา branding ของ Corsair สมัยนี้ครับเขาเน้นเป็นเรือใบนะครับ เพราะ Corsair ก็แปลว่าเรือใบนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นเป็นใบของเรือ ซึ่งดูแล้วก็ให้ความเป็นมินิมอลเช่นเดียวกัน แบรนด์นี้ครับไม่เคยเน้น accessory ราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องความสวยงามและความเนี้ยบเป็นหลัก ซึ่งไอเคสตระกูล หกพันห้าร้อย เนี่ยก็ให้กลิ่นอายมานั้นแบบเต็มๆเลยเหมือนกันฮะคุยกันเรื่อง dust filter หน่อยนะครับ อันเนี้ยไอตัว D Airflow เนี่ยมันจะเป็น dust filter แต่ว่าถ้ามันเป็นตัว X เนี่ยครับเป็น temper glass มันจะไม่สามารถติดตั้งอะไรตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเวลาผมแกะออกมานะครับฟึบภายในก็จะเห็นว่า dust filter เองนะครับก็เป็น dust filter แบบหยาบด้านนอกแล้วก็แบบละเอียดด้านในนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าพยายามอย่าหาเรื่องแกะนะครับ เพราะถ้าคุณแกะมาเนี่ยคุณจะเนี่ยใส่กลับเข้าไปไม่ค่อยได้นะครับ ต้องไปดึงดึงตึงๆอะไรสักหน่อยนะครับ ถึงจะสามารถใส่เข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องเนี่ยตรงนี้ทำไม่ได้ต้องไปใส่ข้างนอกนะครับเอาเป็นว่าถ้าจะถอดล้างเนี่ยผมว่าคุณไปถอดล้างข้างนอกเลยนะครับ แล้วเวลาฉีดนะครับ คุณฉีดให้มันแบบผ่านไปเลยนะฮะอย่าแบบว่าให้มันติดติดค้างๆหรือว่าฉีดกลับสองด้าน เพราะว่าถ้าคุณฉีดกลับสองด้านเนี่ยมันจะคาอยู่ข้างในนะครับ หรือถ้าคุณคิดว่าไอ้อันนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ คุณก็ถอดทิ้งมันออกไปเลยก็ได้ ใช้ dust filter แบบหยาบข้างนอกเพียงเดียวแล้วก็หาตัวแม่เหล็กมาใช้ข้างในก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การติดตั้งพัดลมนะครับ ตัวนี้ต้องย้ำนะครับว่าที่ทำได้ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นสำหรับรุ่น D Airflow เท่านั้น แต่ถ้าเป็นรุ่น X จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ด้านหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ สอง ตัวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ สาม ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันเป็น X เนี่ย มันจะไม่มีตรงนี้ให้คุณติดเลย แต่ว่าเป็นกระจกทั้งบานนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะมีเสาค้ำส่วนตัวที่เป็น X เนี่ย มันจะเป็น Temper Glass มา สอง ฝั่งฮะ ด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นไหนก็ Temper Glass เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เวลาเปิดนะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ คุณเห็นตรงนี้ไหม แค่เอามือใส่เข้าไปแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ มันเป็นฝาบานพับในตัวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบเผลอยก อุ๊ย บานพับหลุดกระจกหล่นแตก เพราะนี่เขามีการใส่น็อตกันมาให้ด้านบนแล้วนะครับ ตามระดับแบรนด์เลยนะครับ ถ้าคุณซื้อแบรนด์บนๆ คุณก็ได้คุณภาพที่ดีแบบนี้นะครับ Temper Glass เองก็มีความหนาเคสปกติอยู่พอสมควรนะครับ คุณลองดูตรงนี้ เวลาเคาะก็รู้เรื่องเช่นกัน อันนี้อาจจะดูไม่ใสเพราะว่าผมเนี่ยทำการปิดตัว layer ปกป้องเขาไว้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆเฉยมันไม่ได้มีการรมดำอะไรนะ บอกไว้เฉยๆว่าเวลาคุณใส่พัดลม อาร์ จี บี Accessory อาร์ จี บี เนี่ยมันก็จะสว่างออกมาเต็มๆนะครับ ถ้าพัดลมคุณมันไม่ได้เป็นพัดลมที่ดูแพงนะก็อาจจะทำให้แบบไม่ได้กลบเหมือนพวกเคสที่รมดำฝามาครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อเคสตัวนี้ยังไงคุณก็ควรจะใช้ accessory ภายในที่มันสมราคาของตัวเขาอะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่เลยนะครับ อันเนี้ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นอะไรที่ตรงรุ่นนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี ฮะ เปิดมาดูข้างในนะครับ แว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมพูดได้เลยนะ โอ้ลึกนะเนี่ยลึกเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ตรงฝั่งนี้นะครับ แต่ว่ามีลึกเข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งพัดลมก่อนตรงนี้ที่ว่าไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีตรงบริเวณนี้อีกนะครับ ในตัวที่เป็นตัว X ไม่ใช่ Air เนี่ยคุณก็จะได้ติดตั้งตรงนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Air คุณได้ สอง อันเลยนะครับ ตรงนี้คุณจะสามารถใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ สาม ตัวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้ไม่ได้นะครับ ตามสเปคไม่มีให้มา แล้วก็ไม่มีรูให้มาด้วย เช่นเดียวกัน Dust Filter ก็เป็น Dust Filter แบบละเอียดเหมือนกันนะครับ การถอดเนี่ยก็อาจจะลำบากกว่านิดนึง แต่ว่าก็สามารถถอดได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่เหมือนกัน เพียงแค่ว่าการติดตั้งผมแนะนำว่าทำทุกอย่างจากฝั่งนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายกว่านะครับ และพื้นที่ตรงนี้เหลือค่อนข้างเยอะเช่นกัน ในมุมนี้อันนี้ผมบอกตรงนะคุณไม่น่าจะมองเห็นเพราะว่าเป็นจุดที่ลึกนะครับ กล้องไม่น่าจะเข้าถึง แต่ว่ามันจะเป็นเพลทโลหะครับ แล้วก็จะมีจุดถอดน็อตอยู่ หก จุดนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ผมบอกไว้ในช่วงเปิดรายการนะครับ ว่าเป็นจุดที่คุณสามารถถอดเปลี่ยน customize อะไรก็ได้นะครับ แค่ขันน็อต หก ตัว แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าถ้าคุณงบประมาณไม่มาก อยากจะ ดี ไอ วาย นะครับ คุณก็ถอดไอ้แผ่นเนี้ยแล้วก็ไปให้ร้านเป็นพวกร้านไม้ก็แล้วแต่นะ ขอขนาดนี้เลยนะครับ เป็น texture ไม้อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยากจะให้ตรงรุ่นแล้วก็ดูสวยจริงๆเนี่ย Corsair เขาก็มีขายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยเอาเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าผมบอกกันเลยนะครับว่าโอ้โหพวก texture bamboo หรือไม้เทียกอะไรต่างๆเนี่ยดูก็สวยมากๆนะครับมันทำให้เคสดูแพงขึ้นอีกระดับ แต่ราคาของแบรนด์ Corsair ตรงๆก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ต่อมาตรงบริเวณนี้นะครับ clearance นะครับ ซี พี ยู cooler หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือเฟือนะฮะ ตัวใหญ่แค่ไหนก็เหลือเฟือนะครับ เพราะว่านอกจากพื้นที่ข้างหลังมันจะลึกแล้ว ไอ้ตรงโซนปกติเนี่ยมันก็ลึกกว่าเคสธรรมดาอีกพอสมควร เคสทั่วไปอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ Sync Tower ใหญ่แค่ไหนก็ไม่ต้องถามเลยครับ ใส่ได้หมดนะครับ การ์ดจอนะครับได้ประมาณ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็ใส่ได้หมดเช่นกัน ยกเว้นว่าคุณจะพัดลม push and pull ใส่หม้อน้ำที่หนาปกติก็อาจจะลดหลั่นลงมา แต่ว่าโดยรวมแล้ว สี่ร้อย เมตร มันก็เหลือเฟือ ถึงแม้ว่าคุณจะใส่พัดลมที่มันหนาๆ มันก็ยังไหวอยู่ดีนะครับอื่นๆนะครับในเรื่องของการเซาะร่องสำหรับร้อยสายไฟแบรนด์นี้ก็ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับเพราะเป็นแบรนด์ระดับบนนะครับสีแตกต่างเลยนะครับเคสทุกตัวมันใช้เหมือนกันแหละแต่ว่าระดับบนระดับล่างมันต่างกันพวกงานพวกนี้เวลาคุณเอามือไปลูบๆเนี่ยจะรู้สึกว่าอืมโอเคเคสบนๆมันไม่บาดมันรู้สึกละมุนนิ้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็เช่นเดียวกันการทำสี powder coat อะไรต่างๆแต่ละจุดเขาเนี่ยก็ก็รู้นะครับว่ามันเป็นสีที่หนาและคุณภาพจริงๆเหมือนกันการติดตั้งเมนบอร์ดตัวนี้นะครับมันก็ ได้ตามสเปคถึง E A T X นะครับ เพียงแค่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะน็อตยึดเป็นดูเหมือนมาตรฐาน แต่ว่าดูจากพื้นที่แล้วมันก็ E A T X ได้เหมือนกัน เพราะตรงนี้มันโล่งเลยนะครับ บอร์ดใหญ่แค่ไหนมันก็สบายๆนะครับ แต่ถ้านับเป็นกี่ tower มันก็นับไม่ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทรง tower มาตรฐาน ถ้าเป็นทรง tower มาตรฐานเนี่ย power ก็อยู่นี่ นี่มันไม่อยู่นะครับ ที่ด้านล่างเนี้ยจะเป็นที่อยู่ของพวกหม้อน้ำหรือว่าจะเป็นพัดลมนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการนะครับ แต่ผมแนะนำด้วยนะว่าถ้าคุณมีงบเนี่ยซื้อมาติดเถอะ เพราะว่าตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่สามารถติดตั้งพัดลมอะไรต่างๆ ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ โดยที่พัดลมตรงนี้สามารถ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ สาม ตัวด้วย เช่นเดียวกัน Dust Filter ก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆ จากด้านหน้านะครับ แค่เอามือแทรกเข้าไปแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่ามันแน่นเหมือนกัน ต้องจับให้มันถูกจังหวะและถึงจะดึงออกมาได้ฮะ แล้วเดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าดูจากการเว้าตรงทั้งหมดเนี่ย มันเป็นจุดเดียวกับที่ตรงแบบอ่ะยี่สิบสี่ pin นะครับอาจจะเป็น SATA แล้วก็มีการต่อไฟ จี พี ยู อะไรต่างๆ ตรงตามจุดพวกนี้ฮะ อันเนี้ยนะครับ น่าจะออกแบบมาใช้งานกับพวกเคสที่เป็นแบบ Project Zero หรือว่า บี ที เอฟ อะไรได้ด้วยนะครับ ไอ้พวกเมนบอร์ดที่แบบไม่โชว์สายไฟแบบไอ้พอร์ตการเชื่อมต่อสายไฟมันหันออกด้านหลังอะครับ ก็น่าจะออกจากไอ้รูพวกนี้ครับ แต่ผมไม่การันตีนะ เพียงแค่ว่าผมมองแล้วตำแหน่งเนี่ยมันตรงกันมากเลยฮะมาดูบริเวณด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่มัน Airflow สมชื่อจริงๆ แต่ผมว่าตัว หกพันห้าร้อย ก็น่าเป็น pattern นี้ทั้งหมดนะครับ โดยรวมแล้วคุณดูสิ ผมนี่ถ้าเป็นคนกลัวรูเนี่ยสะดุ้งได้เหมือนกันนี่ดูไกลๆนี่ โอ้โห นี่มัน Airflow เต็มๆจริงๆนะครับ ก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่ heat soak ครับ มันลมมัน flow แน่นอน แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นในเรื่องของท่านแมลงทั้งหลายนะครับ ว่าอาจจะเดินเข้าไปสวัสดีอุปกรณ์ภายในก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นฝุ่นเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้คุณก็ปิดเทปเอาสินะ <laughs> แต่ว่าถ้าคุณอยากได้เคสมันให้มาครับ อื่นๆมีอะไรบ้างพัดลมนะครับ ร้อยยี่ ร้อยสี่ ได้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีช่องที่ผมคิดว่าคุณน่าจะ modify เอาไอ้การ์ดจอแนวตั้งมาใส่ก็ได้นะครับ ส่วน extension slot นะครับ เรามาดูกันนะครับ มันไม่ได้เหมือนเคสปกตินะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ช่องนะครับ เคสปกติมันก็มี เจ็ด ตัวนี้มันมี แปด full tower มี เก้า บางตัว อืม ก็นั่นแหละ ถึงได้บอกไปไงว่าอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวนี้จะ tower tower อะไรไม่มีแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดกันนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็น Velcro strap นะครับ เอาไว้ทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ โดยรวมเนี่ยเน้นว่าจัดสายไฟแล้วกันนะครับ คุณจะถอดไม่ใช้ก็ได้ หรือว่าถ้าคุณจะใส่คุณก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ หรือถ้าคุณทำหายคุณเอา Velcro ขนาดมาตรฐานที่มันขายกันแบบไม่กี่บาททั่วๆไปเนี่ยครับมาตัดๆแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าของเดิมคราวนี้ก็เป็น Velcro ที่คุณภาพสูงนะแม้กระทั่งพวกขนพวกนี้ก็รู้เหมือนกันนะครับว่ามันของดีอะฮะ แล้วก็เวลาจัดสายไฟนะครับสำหรับคนที่วางแล้วก็เน้นโชว์เคสด้านข้างนะครับ อาจจะไม่อยากให้สายไฟมันดูโดดๆเด่ๆนะครับ คุณก็รวบแล้วก็ใส่ลงมาแล้วก็ไปร้อยเข้าที่อื่นก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไอ้อันนี้ไปทำอะไรก็ได้ มันเป็น Velcro อเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะเห็นว่ามี นี่อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็น thumb screw นะครับ เวลาไขเสร็จเปิดออกมา คุณก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมีพื้นที่สำหรับฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ ซึ่งฮาร์ดดิสก์เนี่ย สามจุดห้า ได้ สอง ลูกหรือว่า สองจุดห้า จะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ และมันเป็น hot swap นะ hot swap คืออะไรก็ก็คือคุณเน้นว่าออกแบบมาให้ถอดง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องมาอ่า เปิดฝาเคสเหมือนสมัยก่อนเนี่ยแค่งัดตรงนี้หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะไม่มีใครว่านะครับแล้วคุณก็ถอดมาบ่อยในกรณีต้องการจะเปลี่ยน storage อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือมานะครับซึ่งกล่องเครื่องมือคุณดูดิดูดีปะตามราคาเลยจริงๆนะครับอันนี้ Corsair ราคาเป็นยังไง กล่องเครื่องมือก็ให้มาสมศักดิ์ศรีจริงๆฮะแล้วคุณดูคุณภาพของน็อตภายในที่เขาให้มาเลยครับเนี่ยดูดิมีการทำสีมาเกลียวอะไรต่างๆนี่ดูดีหมดเลยนะครับรวมไปถึงน็อตที่แบบว่าคือดูไกลๆมันก็น็อตธรรมดาครับแต่ถ้าคุณมาดูใกล้ๆโอ้โหนี่ในเรื่องงานสีความเนี่ยตัวน็อตก็ตามแบบฉบับของแบรนด์ระดับบนจริงๆนะครับไม่ได้อวยนะคุณต้องลองดูตัวจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายต่อสำหรับพวก front panel ทั้งหลายนะครับในกรณีที่คุณแบบว่าเข้าไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ให้มาเป็นสีขาวพลาสติกที่ใช้ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งกว่าที่คุณเห็นทั่วๆไปอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ผมย้ำเลยนะว่าผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับเพราะว่าวัสดุทุกอย่างแม้กระทั่ง accessory ที่ให้มาของแบรนด์นี้มันก็ตามราคาค่าตัวเขาอะฮะส่วนด้านล่างนะครับ power supply จะเข้าตรงบริเวณแนวนี้นะครับข้อดีเลยก็คือมันไม่ได้กินพื้นที่ฝั่งนี้แต่ข้อเสียก็คือถ้าคุณเป็น power supply ที่แบบว่าชอบโชว์โลโก้หรือว่าเป็น power supply ที่แบบว่าโชว์กำลังวัตต์ด้านข้างมันไม่เห็นนะครับมันจะถูกบังเพราะมันชี้ขึ้นและชี้ลงนะครับถัดมานะครับด้านหลังของตัวเคสก็คือหลังบริเวณบอร์ดเนี่ยเวลาคุณติดตั้ง power supply ก็ต้องเข้าด้านนี้นะการถอดนะครับก็จะถอดน็อตด้วย thumb screw และคุณดู thumb screw ของเขาอันนี้น่าจะมองไม่เห็นในกล้องนะแต่คุณจะเห็นว่ามันมียางรองแบบอย่างหนาเนี่ยคุณดูเนี่ยเห็นไหมเป็นยางรองแบบว่าและสีนั้นสีธีม Corsair คุณเห็นปะเนี่ยมันสีธีม Corsair ถือเป็นการออกแบบแบบดูแล้วแบบเข้ากันดีนะครับสีดำดูตัดกันไหมไม่ตัดนะครับเพราะอะไรเพราะว่านี่เลยขาวดำนี่เป็นดำแล้วก็มีเหลืองเพราะว่าดำเหลืองเนี่ยมันเป็นธีมของ Corsair เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าสวยนะฮะ Dust Filter ของฝาหลังเองนะครับก็เป็นอย่างเมื่อกี้คุณอย่าไปลิพยายามถอดมันนะเพราะว่าถ้าคุณถอดมันแล้วมันจะใส่เข้าไปไม่เหมือนเดิมนะครับผมโดนมาแล้วนะครับแต่ก็แนะนำว่าถอดไปล้างทางฝาได้เพียงแค่ว่าต้องระวังหน่อยเวลาคุณไปล้างเนี่ยอย่าดันไปวางบนพื้นคอนกรีตนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ไอตัวโลหะตรงบริเวณเนี่ยฮะซึ่งมันก็มีการทำสีมาแล้วเป็น powder coat มาอาจจะมีการลอกได้แล้วพอลอกเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าสวัสดีคุณหนิมหรือเปล่านะครับก็แนะนำว่าวางบนกระเบื้องจะดีกว่าฮะบริเวณด้านหลังของฝั่งเมนบอร์ดนะครับก็ใหญ่โตมโหฬารเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการจัดสายไฟตัวนี้ไม่ต้องคิดเลยนะมันมันจะไปซุกตรงไหนก็ได้นะครับพื้นที่เหลือเฟือมากๆแล้วก็ตรงเนี้ยน่าเป็นช่องของไอ้พวก reverse connector ของเมนบอร์ดนะครับมองทะลุกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สายไฟเดิมๆขาวหมดนะครับ แล้วก็เป็นสายไฟที่ดูหนาเคสปกติเช่นเดียวกันหัวพลาสติกก็ดูหนากว่าเช่นเดียวกันนะครับ อื่นๆนะฮะพื้นที่ติดตั้ง power supply ก็อยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วคุณก็สามารถร้อยมาเก็บตรงบริเวณนี้ซุกอะไรต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการร้อยไปด้านหน้านะครับ ก็อาจจะร้อยไปตรงบริเวณนี้ก็ได้อย่างที่เห็นเลยเนี่ยมันจะเป็นช่องอยู่ ซึ่งเป็น rubber grommet สีขาวทั้งหมดนะครับ การติดตั้งพวกหม้อน้ำเนี่ยคุณสามารถใส่จากฝั่งนู้นก็ได้ หรือถ้าคุณสะดวกจะเปิดด้านหลัง คุณก็ขันน็อตตรงนี้ออกมา แล้วก็ไปใส่ด้านนอกก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นนะครับการติดตั้ง เอส เอส ดี นะครับ ตรงนี้นะครับมีมาให้อยู่ สอง จุดนะครับก็คือ สองจุดห้า ครับแต่ผมแนะนำว่าควรจะเป็น เอส เอส ดี มากกว่า Hard Disk จานหมุน สองจุดห้า นะเพราะว่ามันไม่ได้มี rubber หรือว่ายางอะไรรองมานะครับการสั่นสะเทือนก็อาจจะทำให้แบบเวลามีหมุนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ Hard Disk อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน ด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันดีไซน์ดูออกปะเนี่ยอันไหนหน้าอันไหนบนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพียงแค่ว่ามันอย่างที่เห็นว่ามี ไอ โอ อะไรอย่างนี้เข้ามามากกว่านะครับถ้ามองแง่หนึ่งว่าถ้าคุณอยากจะวางอันนี้เป็นด้านหน้านี่ก็ไม่มีใครว่านะเพียงแค่ว่าอาจจะทำให้ด้านล่างมันเป็นรอยเท่านั้นเองนะครับตรงนี้จะเห็นว่าปุ่ม power นะครับ สามจุดห้า ยู เอส บี อันนี้เป็น สามจุดสอง Gen สอง Type C นะครับแล้วก็ สามจุดสอง Gen หนึ่ง เป็น Type A สี่ ช่องนะครับอันนี้อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่ามันเหลืองทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็สเปคตามที่ผมว่าไปส่วนนี้เป็นปุ่ม reset นะครับแผงตรงนี้เป็นโลหะนะครับผมให้คุณดูความหนาคุณดูข้างๆเอาหนาไหมฮะนี่นี่โลหะนะครับหนาขนาดนี้ก็ทำให้เคสตัวนี้มันหนักประมาณเกือบเกือบยี่สิบกิโลนะครับน้ำหนักตัวเคสเปล่าก็สิบหกโลแล้วถ้าคุณใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปก็ยี่สิบบวกบวกแน่นอนนะครับส่วน dust filter ภายในเองนะครับก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับด้านอื่นๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีตัวละเอียดมาผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่ามันหลุดไปแล้วหรือเปล่าแต่ที่ผมได้มาเป็นอย่างนี้ผมก็ต้องว่าไปนะครับแล้วก็ในเรื่องความหนาผมว่าตามราคา หกพัน กว่าเนี่ยอยากจะให้ไอ้แผงตะแกรงตรงนี้รู้สึกหนามัน flimsy น้อยกว่านี้สักหน่อยก็ได้เป็นข้อติเดียวที่ผมเจอนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับการติดตั้งภายในนะครับอันนี้ก็จัดไปเต็มเหมือนกันนะเหมือนด้านล่างเลยครับสเปคเดียวกันก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบ สาม หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ก็ได้เหมือนกันฮะหม้อน้ำไว้นี่ก็ได้หรือว่าไว้ล่างก็ได้แต่สำหรับผมนะผมแนะนำว่าหม้อน้ำเนี่ยไว้นี่แล้วความร้อนออกข้างบนจะดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณไว้หม้อน้ำล่างซึ่งก็ทำได้ความร้อนมันจะวนผ่านอุปกรณ์อื่นนะครับแต่ถ้าตรงนี้มันจะออกไปข้างบนเลยเพราะว่าอุปกรณ์อื่นมันจะผ่านความร้อนมาแล้วแล้วมันก็ค่อยเป่าหม้อน้ำเป็น Final State ออกไปอีกทีหนึ่งก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ หกพันห้าร้อย Series ของ Corsair นะครับคำเดียวสั้นๆนะครับละมุนมากนะฮะเวลาคุณจับเนี่ยทุกส่วนคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเคสแบบว่า หกพันห้าร้อย ทั้งซีรีส์และราคานะครับผมไม่รู้นะว่าเขาตั้งชื่อเคสตามราคาหรือว่าตั้งราคาตามชื่อเคสนะครับแต่ว่าก็คุณจ่าย หกพันห้าร้อย คุณก็จะได้แบบนี้ครับงานประกอบดีวัสดุหนาหนามากนะครับ Tempered Glass ด้วยแล้วก็ไอตัวโลหะทั้งหมดเนี่ยเนี่ยคุณฟังเสียงเคาะนะปกติมันเสียงปงๆใช่ไหมคุณฟังเคสตัวนี้นะ มันไม่ มันไม่โป้งอะครับ มัน มัน มันแบบแข็งแข็งตันตันอะ ทุกจุดนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าคุณภาพของเขาจัดเต็มและน้ำหนักจัดเต็มเช่นกัน สิบหก โลกว่าๆแค่เคสเปล่าๆ จริงๆอ่ะผมว่า สิบหก โลยังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะ จากการที่เห็นตัวนี้มา พวกการทำสีต่างๆก็หนาวเคสปกติเช่นเดียวกันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะที่ต้องติหรือว่าต้องเป็นจุดที่คุณต้องเข้าใจนะครับไอ้พวกเคสราคาแบบนี้มันจะไม่ได้เน้นความคุ้มค่านะครับ คุณไปดูดิเคสราคาพันกว่าบาทโอ้โหพัดลมเต็มทุกจุดเลย เคสตัวนี้พัดลมศูนย์จุดนะครับไม่แถมมาสักตัวนะครับ และไอ้ตัวที่มันเป็นชุด kit ที่มันเป็น accessory เพิ่มเติมของเขาก็ราคาไม่ได้เบาด้วยสินะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะสุดนะครับ ก็คงไม่ใช่สายที่เน้นความคุ้มค่าอยู่แล้ว เพราะตัวนี้มันไม่ได้มี compromise นะครับ มันไม่ได้มีจุดไหนที่แบบว่าเรามาลดต้นทุนเอาวัสดุตรงนี้ที่บางลงดีกว่า แม้กระทั่งน็อตนะครับ เป็นน็อตคุณภาพที่คุณจับแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นน็อตคุณภาพดีจริงๆ กลไกในการไขไม่เหมือนปกติ ปกติเคสคุณเนี่ยคุณไขไปแบบบิดยาวๆ มันทำให้พลาสติกพัดลมเสียใช่ไหม ตัวนี้มันเป็นเกลียวแบบเกลียวยาวนะครับ คุณบิดแค่สามรอบเข้าสุดพลาสติกพัดลมไม่เสียนะครับเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ และการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ after market ได้แผงพวกนี้ panel เปลี่ยนธีมเป็นเคสทรงไม้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ด้วยงบประมาณที่เพิ่มเติมไปอีกไม่เบาเหมือนกัน แต่ถ้าคุณแบบหาทาง ดี ไอ วาย ได้ คุณก็แปลงเคสตัวนี้เป็นดีไซน์ของคุณได้เช่นกัน เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยแค่ขันน็อตออก แล้วคุณก็เอาแบบของเขาไปเทียบกับที่อื่นให้ร้านสั่งทำก็ทำได้นะครับ ประมาณว่าเคสตัวนี้ผมว่าเป็นตัวจบได้เลยนะสำหรับคนที่ต้องการความหรูหราต้องการแบบความสมัยใหม่ของทรงเคสที่เป็นแบบแนวกว้างนะครับ ส่วนคุณจะชอบทรง Airflow แบบนี้ หรือว่าคุณจะชอบไอตัวหน้ากระจกที่เป็นรุ่น X เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าสำหรับตระกูล หกพันห้าร้อย Series ผมว่างานประกอบเนียบหมดและผมให้ว่าผ่านเลยฮะ